ครับวันนี้เราอยู่ช่องมันอโนมสิกนะครับคลิปต่อเนื่องเลยนี่ครับมีการต่อสู้กันนะครับ อ้าวตอนนี้ถังลบไปแล้วนะครับ ครับโอ้โหเป็นห้าทีมากตอนนี้ถังไม่ขยับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่นับนะครับ
โอ๊ยได้หมดเลย
เอาแล้วเอาแล้วครับถังขึ้นมาแล้วโอ้โห นี่สวย
กินน้ำหมู น้ำส้ม น้ำได้หมูสอง
คลิปสั้นๆนะครับป้า